ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ BMW ห้าสองห้า ไอ คันนี้เป็นโฉม E34 ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ครับ เครื่องยนต์ เอ็ม ห้าสิบ เกียร์อัตโนมัติ เปลี่ยนนุ่มทุกเกียร์ ใช้น้ำมันล้วนไม่เคยติดแก๊ส เลขไมล์ หนึ่งแสนแปดหมื่น กว่า ภายในสภาพสวย สีฟ้าเดิมทั้งคัน แอร์เย็น ช่วงล่างแน่น ล้อเดิมสภาพดียางปี สิบเก้า เอ บี เอส ดิสเบรก สี่ล้อ ราคานี้ไม่ให้ทะเบียนนะครับ สลับออกให้เลขใหม่ครับ เจ้าของระบุไว้ รถอยู่เมืองเอกรังสิตครับ สนใจก็ลองติดต่อสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติมจากเจ้าของโดยตรงเลยครับ เบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้กับทางช่องได้หารถดีๆมาให้ชมกันอีกนะครับ